ไม่มีอะไรหรอก ใช้ได้ได้แล้วเหรอ
ยัง
อย่างเอาให้คล่องเลยลูก
งองู งองู
กินน้ำก่อนก็ได้ลูกไม่เป็นไรคนเก่ง ไม่เป็นไรไม่ต้องเขินน่ารักออกใครท่องหนังสือมาเราแอบดูกัน
ต่างจากคำนามที่ขยายเรียกว่าวิเศษณวิควิปลาสา มีเอ วิปลาสามีวะมีวจนะต่างจากนามนามนั้นเรียกว่า วิเศษณะวจนะ
<laughs> เยี่ยมมากลูกคนเก่งสุดยอดน้องเนนโตโต้ คือ เรื่องของเรื่อง พอดีเราบอกว่า มาถึงแล้วต้องได้สูตรอย่างน้อยสักสามหน้าอย่างนี้นะทีนี้เขาก็ต้องทวนแล้วทีนี้เพื่อทำตามสัญญานะครับ <coughs> สามเณรโตโต้ อาจารย์มาธุระสองวันเนาะแล้วก็จะกลับพรุ่งนี้แล้ว ก็เลยฝากไว้ให้ท่องสามวันเอ้ยสามสามแผ่นวันนี้ก็เลยจะมาทวงสัญญา พร้อมหรือยังเอ่ย
พร้อมครับ
หลักสัมพันธ์ไทยชั้นประโยคปทสามเลยนะเนี่ย ลุกมาคนเก่ง คนเก่งของอาจารย์วุฒิไกรอ่าโอ้ อันนี้ตรงไหนลูกเริ่มตรงไหนอ่ะ
เริ่มตั้งแต่บนน้ำ
เอาเปิดมาอาจารย์ลืม โอเคตรงนี้นะ
ครับ
โอเคคุณนามนะลูกนะ <coughs> ว่าอะไรลูก
คุณนามหนึ่งมีลิงวจนะวิพาทเหมือนมีลิงวจนะวิพาทเหมือนนามนามแปลขยายนามนามแปลว่า แปลว่าผู้มีอันเรียกว่าวิเศษณะ
แต่ถ้าประพฤติ
สอง สองแปลว่าให้เป็นเรียกว่าวิกติกัมมะ
อืม
สี่
สี่
เอ่อสี่แปลว่า
มาดูนะครับครั้งต่อล่าสุดวันนี้หมวดที่สามแผนกนิบาตโตโต้เขาจะทำได้อย่างที่เขาพูดไหม Are you ready? Let's go. ไปเลยลูก
หมวดที่สามหมวดที่สามแผนกนิบาตนิบกอไก่นิบาตทั่วไป นิบาตออกบอกอารัปนะยะเคสมพิโกเดชะพันเตพระตันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญพระเนรในพระนาอภุในท่านผู้เจริญอาวุโสดูก่อนท่านผู้มีอายุเลอะไรเว่ยเว่ยเฮเฮยเคไหนแม่สาว สาวใช้
อืม
<coughs> นิบาตบอกอารัปนิบาตบอกอารัปนะ นิบาตออกอารัปนะสัมพันธ์ว่า
สัมพันธ์ว่า
อารัปนะ
อืม
ถ้าขยายอารัปนะนามสัมพันธ์ว่าวิเศษณะ
อืมสเวโอเคต่อไป
สเววันพุ่งสัมปติปเดนิอายติงต่อไป
เอ่อนิบาต
อืม
สัมพันธ์ว่ากาลสัตมี
เออต่อไป
อัฏฐาอัฏฐาแน่แท้อวสังแน่แท้อาหุ
อืม
โออาราไก
อาปะถายะ
อาวีแจ้งจำเดิมอานูสัมพันธ์ว่ากริยาวิเศษณะ
อืม โอ้โห จบตามกำหนดจริงๆด้วยสามแผ่น เลิศ เยี่ยมต่อไป ขอไข่ทีนี้โตโต้ต้องส่งกับเจ้าวาดนะทีนี้นะแต่ถ้าเกิดว่าหลวงพ่อเจ้าวาดให้ทวนเนี่ยโตโต้ก็ต้องทวนตั้งแต่ต้นนะเข้าใจไหม ไม่ใช่ว่าอ่านจำแล้วก็ทิ้งนะมันต้องทวนนะโตโต้ต้องอ่านสักรอบหนึ่งเข้าใจไหม เวลาท่านบอกว่าไหนลองว่าตะกอนให้ฟังหน่อยสิโตโต้จะว่าได้ไหมถ้าไม่ทวนใช่ไหมนี่คือเหตุผลว่าจะต้องท่องให้ได้ใช่ไหม เออนี่แหละความสำคัญจะอยู่ตรงนี้เข้าใจไหม